สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านค่ะ กลับมาอีกครั้งกับรายการคุยเฟื่องเมืองปทุม สาระดีๆเพื่อพี่น้องชาวปทุมธานีค่ะ ดิฉันชยาภา กาญจนารัตน์ผู้ช่วยประชาสัมพันธ์จังหวัดปทุมธานีค่ะ วันนี้นะคะจะมาแจ้งข่าวสารเกี่ยวกับมาตรการต่างๆ ที่ภาครัฐได้เตรียมความพร้อมรับมือฤดูฝนในปี 2566 นี้ค่ะ มีอะไรกันบ้าง ไปฟังกันเลยนะคะ ตั้งแต่วันที่ 22 พฤษภาคม 2566 เป็นต้นมาค่ะ กรมอุตุนิยมวิทยานะคะ ได้ประกาศให้ประเทศไทยจะสิ้นสุดฤดูร้อนและเริ่มต้นเข้าสู่ฤดูฝน โดยปริมาณฝนรวมของประเทศในปีนี้นะคะ จะน้อยกว่าค่าปกติเล็กน้อยประมาณ5% ค่ะ และน้อยกว่าปี 2565 ที่ผ่านมาด้วย โดยช่วงประมาณกลางเดือนมิถุนายนถึงกลางเดือนกรกฎาคมนะคะ จะเกิดภาวะฝนทิ้งช่วง อาจทำให้เกิดการขาดแคลนน้ำด้านการเกษตรได้ในหลายพื้นที่ โดยเฉพาะพื้นที่แล้งซ้ำซากนอกเขตชลประทานค่ะ และในช่วงเดือนสิงหาคมถึงกันยายนนะคะ ซึ่งเป็นช่วงที่มีฝนชุกหนาแน่นที่สุดเนี่ย จะมีโอกาสสูงที่จะมีพายุหมุนเขตร้อน เคลื่อนผ่านบริเวณประเทศไทยตอนบน ส่งผลให้มีฝนตกหนักถึงหนักมากหลายพื้นที่ และเกิดสภาวะน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก รวมถึงน้ำล้นตลิ่งในหลายพื้นที่ด้วยค่ะ ทั้งนี้นะคะ ฤดูฝนของประเทศไทยตอนบนจะสิ้นสุดประมาณกลางเดือนตุลาคม 2566 นี้ค่ะ แต่ทางด้านภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะคะ จะยังมีฝนตกชุกหนาแน่นจนถึงเดือนมกราคม 2567 ค่ะ นอกจากนี้นะคะ ภาครัฐเนี่ยได้เตรียม 12 มาตรการรับมือฤดูฝนไว้แล้ว เรามาฟังรายละเอียดกันค่ะ
เมื่อวันที่ 9 พฤษภาคม 2566 คณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบ มาตรการรับมือฤดูฝนปี 2566 จำนวน 12 มาตรการโดยให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องจัดทำแผนปฏิบัติการภายใต้มาตรการดังกล่าว เพื่อรองรับสถานการณ์น้ำได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด ประกอบด้วย 1. คาดการณ์ชี้เป้าพื้นที่เสี่ยงน้ำท่วมและฝนทิ้งช่วงในเดือนมีนาคม 2566 เป็นต้นไป 2. บริหารจัดการน้ำพื้นที่ลุ่มต่ำเพื่อรองรับน้ำหลากและเป็นพื้นที่หน่วงน้ำแผนเก็บกักน้ำไว้ใช้ก่อนสิ้นฤดูฝน รวมทั้งหลักเกณฑ์การใช้พื้นที่ลุ่มต่ำเป็นพื้นที่รับน้ำนอง และการจ่ายเงินค่าทดแทนหรือค่าชดเชยความเสียหายภายในเดือนสิงหาคม 2566 3.
ทบทวนปรับปรุงเกณฑ์บริหารจัดการน้ำในแหล่งน้ำขนาดใหญ่และกลาง และเขื่อนระบายน้ำสำหรับใช้เป็นมาตรฐานเดียวกันและการบริหารจัดการน้ำในภาพรวมของกลุ่มลุ่มน้ำและบริหารจัดการน้ำในช่วงภาวะวิกฤตก่อนฤดูฝนและตลอดช่วงฤดูฝน 4. ซ่อมแซมปรับปรุงอาคารชลศาสตร์หรือระบบระบายน้ำสถานีโทรมาตรให้พร้อมใช้งานก่อนฤดูฝนและตลอดช่วงฤดูฝน 5. เตรียมพร้อมและวางแผนเครื่องจักรเครื่องมือบุคลากรประจำพื้นที่เสี่ยงน้ำท่วมและพื้นที่เสี่ยงในช่วงฝนทิ้งช่วงก่อนฤดูฝนและตลอดช่วงฤดูฝน 6. ตรวจความมั่นคงและปลอดภัยคันทำนบพนังกั้นน้ำให้มีสภาพพร้อมใช้งานก่อนฤดูฝนและตลอดช่วงฤดูฝน 7. เพิ่มประสิทธิภาพการระบายน้ำของทางน้ำก่อนฤดูฝนและตลอดช่วงฤดูฝน 8. ซักซ้อมแผนเผชิญเหตุตั้งศูนย์ส่วนหน้าก่อนเกิดภัยและฟื้นฟูสภาพให้กลับสู่สภาพปกติตลอดช่วงฤดูฝน 9. เร่งพัฒนาและเก็บกักน้ำในแหล่งน้ำทุกประเภทช่วงปลายฤดูฝนเดือนตุลาคมถึงพฤศจิกายน 2566 10. สร้างความเข้มแข็งเครือข่ายภาคประชาชนในการให้ข้อมูลสถานการณ์ก่อนฤดูฝนและตลอดช่วงฤดูฝน 11. สร้างการรับรู้และประชาสัมพันธ์เครือข่ายต่างๆและประชาชนก่อนฤดูฝนและตลอดช่วงฤดูฝน และ 12. ติดตามประเมินผลและปรับมาตรการให้สอดคล้องกับสถานการณ์ภัยตลอดช่วงฤดูฝน
ค่ะและนอกจากนี้นะคะกอนช.ได้ออกมาเตือนพื้นที่เฝ้าระวังน้ำหลากจากฝนถล่มด้วยค่ะเขาเตือนเรื่องอะไรกันบ้างมาฟังกันนะคะ
กองอำนวยการน้ำแห่งชาติหรือกอนช.ออกประกาศฉบับที่ 4 2566 เรื่องเฝ้าระวังน้ำท่วมฉับพลันน้ำไหลหลากหลังพบมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมประเทศไทยจะมีกำลังแรงขึ้นหย่อมความกดอากาศต่ำที่ปกคลุมชายฝั่งประเทศเวียดนามตอนกลางจะเคลื่อนเข้ามาปกคลุมประเทศลาวและกัมพูชาทำให้ประเทศไทยมีฝนเพิ่มขึ้นกับมีฝนตกหนักบางแห่ง โดยมีฝนตกหนักมากบริเวณภาคตะวันออกส่วนภาคใต้มีฝนเพิ่มขึ้นและมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง โดยกรมอุตุนิยมวิทยาและสถาบันสารสนเทศทรัพยากรน้ำองค์การมหาชนคาดการณ์พื้นที่เสี่ยงเฝ้าระวังสถานการณ์น้ำพื้นที่เสี่ยงน้ำท่วมฉับพลันน้ำไหลหลากและพื้นที่ชุมชนเมืองที่เคยเกิดน้ำนองไม่สามารถระบายได้ทันในช่วงวันที่ 27 พฤษภาคมถึง 1 มิถุนายน 2566 ดังนี้ 1. ภาคเหนือได้แก่จังหวัดเพชรบูรณ์ อำเภอลมเก่า 2. ภาคกลางได้แก่จังหวัดเพชรบุรี อำเภอท่ายางบ้านลาดและเมืองเพชรบุรีและจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ อำเภอหัวหินและปราณบุรี 3. ภาคตะวันออกเฉียงเหนือได้แก่จังหวัดสุรินทร์ อำเภอเมืองสุรินทร์ จังหวัดบุรีรัมย์ อำเภอเมืองบุรีรัมย์ และจังหวัดอุบลราชธานี อำเภอเมืองอุบลราชธานีและพิบูลมังสาร 4. ภาคตะวันออกได้แก่จังหวัดชลบุรี อำเภอเมืองชลบุรี จังหวัดระยอง อำเภอเมืองระยองและแกลง จังหวัดจันทบุรี อำเภอเมืองจันทบุรี และจังหวัดตราด อำเภอเมืองตราดและเขาสมิง 5 ภาคใต้ได้แก่จังหวัดชุมพร อำเภอปะต๊ะจังหวัดระนอง อำเภอกะเปอร์เมืองระนองและสุขสำราญ จังหวัดพังงา อำเภอกระโปงคุระบุรีตะกั่วทุ่งตะกั่วป่าและท้ายเหมือง จังหวัดภูเก็ต อำเภอกะทู้ถลางและเมืองภูเก็ต จังหวัดกระบี่ อำเภอเกาะลันตาคลองท่อเมืองกระบี่เหนือคลองและอ่าวลึก จังหวัดตรัง อำเภอเมืองตรังกันตังและปะเหลียน และจังหวัดสตูล อำเภอทุ่งว่า ทั้งนี้นายกรัฐมนตรีได้ลงพื้นที่จังหวัดพิจิตรเยี่ยมผู้ประสบภัยหลังพายุถล่ม เมื่อวันที่ 22 พฤษภาคม 2566 ที่เกิดพายุฝนกระหน่ำและลูกเห็บตกบริเวณบ้านเนินปอหมู่ 1 ต.เนินปออำเภอสามง่าม จังหวัดพิจิตรทำให้เกิดไฟฟ้าดับเป็นวงกว้างต้นไม้ล้มความแรงของลมทำให้พัดอาคารบ้านเรือนของชาวบ้านพังจำนวนมากและพัดถล่มหลังคาโดมของโรงเรียนวัดเนินปอพังถล่มลงมาทับร่างของนักเรียนและภารโรงที่กำลังงอมาซ้อมฟุตบอลมาหลบฝนจากตัวเลขเมื่อวันที่ 23 พฤษภาคม 2566 เวลา 11:32 น.พบผู้เสียชีวิตแล้ว 7 บาดเจ็บอีก 18 รายนับเป็นเหตุการณ์ที่รุนแรงสุด ในรอบ 40 ปี โดยนายพยนต์ อัศวพิชยนต์ผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรได้ประกาศ ให้เป็นพื้นที่ประสบภัยพิบัติ วาตภัย พร้อมทั้งได้ตั้งศูนย์รับบริจาคจากภาคเอกชน และภาคส่วนต่างๆไว้ที่เทศบาลตำบลปอรวม ถึงยังสั่งการไปถึงอปท.ในทุกพื้นที่สำรวจสิ่งก่อสร้างป้ายโฆษณาที่สร้างมาหลายปีหากไม่แข็งแรง ให้ทำการรื้อถอนทันทีเพื่อป้องกันให้การเกิดเหตุซ้ำรอยขึ้นอีก
ค่ะและสำหรับในพื้นที่จังหวัดปทุมธานีนะคะ นายอดิเทพ กมลเวช รองผู้ว่าราชการจังหวัด รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานี ได้ออกประกาศให้หน่วยงานในสังกัดที่เกี่ยวข้องนะคะ ภายในจังหวัดปทุมธานี เตรียมความพร้อมรับมือฤดูฝนในช่วงวันที่ 27-30 พฤษภาคมนี้ค่ะ
โดยกองอำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกลางแจ้งว่าได้ติดตามสภาวะอากาศและพิจารณาปัจจัยเสี่ยงและกรมอุตุนิยมวิทยาได้มีประกาศฉบับที่ 1 ลงวันที่ 24 พฤษภาคม 2566 เวลา 17 นาฬิกาแจ้งว่ามรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมประเทศไทยมีกำลังแรงขึ้นประกอบกับหย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามจะเคลื่อนผ่านประเทศไทยและลงสู่อ่าวมัตตบันทำให้ประเทศไทยมีฝนเพิ่มขึ้นกับมีลมกระโชกแรงและมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางพื้นที่บริเวณภาคกลางมีพื้นที่เฝ้าระวังสถานการณ์ระหว่างวันที่ 27-30 พฤษภาคม 2566 จึงขอให้ทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องติดตามสถานการณ์และแจ้งเตือนประชาชนที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยงภัยทราบล่วงหน้าและดำเนินการ ดังนี้ 1.
กรณีพายุฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรงให้แจ้งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องและประชาชนให้ติดตามข้อมูลสภาวะอากาศและข่าวสารจากทางราชการประชาสัมพันธ์สร้างการรับรู้ให้กับประชาชนระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรงโดยหลีกเลี่ยงการอยู่ในที่โล่งแจ้งใต้ต้นไม้ใหญ่สิ่งก่อสร้างและป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรงรวมถึงระวังอันตรายจากฟ้าผ่าตลอดจนตรวจสอบความมั่นคงแข็งแรงของอาคารสิ่งก่อสร้างเพื่อป้องกันอันตรายสำหรับเกษตรกรควรป้องกันผลิตผลทางการเกษตรที่อาจได้รับความเสียหายด้วย 2. กรณีน้ำท่วมฉับพลันและน้ำท่วมขังให้ติดตามปริมาณฝนที่ตกในพื้นที่แต่ละจุดอย่างใกล้ชิดรวมถึงเฝ้าระวังพื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักหรือบริเวณฝนสะสมซึ่งอาจทำให้เกิดอุทกภัยหรือน้ำท่วมขังได้ 3. แจ้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อเตรียมความพร้อมรับมือสถานการณ์เตรียมความพร้อมทรัพยากรเครื่องจักรกลสาธารณภัยรวมถึงกำลังเจ้าหน้าที่ให้มีความพร้อมในการเฝ้าระวังพื้นที่เสี่ยงและปฏิบัติงานอำนวยความสะดวกให้ความช่วยเหลือประชาชนที่ประสบภัยตลอด 24 ชั่วโมง และ 4. หากเกิดสาธารณภัยขึ้นในพื้นที่ให้รายงานสถานการณ์ และการให้ความช่วยเหลือในเบื้องต้น ให้กองอำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดปทุมธานีทราบทันที
ค่ะและนั่นก็เป็นประกาศที่ทางจังหวัดปทุมธานีออกมานะคะสำหรับพี่น้องปทุมธานีทุกท่านนะคะสามารถแจ้งเหตุอันเกิดจากสาธารณภัยทุกประเภทเลยนะคะได้ที่สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดปทุมธานีสายด่วนโทรนะคะ1784หรือโทรที่เบอร์ออฟฟิศนะคะ025817120หรือแอดไลน์นะคะ @ddpm1784 คุยได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะคะ สำหรับเหตุการณ์ที่ผ่านมานะคะเมื่อวันที่ 23 พฤษภาคม 2566 นะคะเวลา 17 นาฬิกาค่ะเราก็ได้รับแจ้งเหตุว่ามีพายุฝนถล่มในพื้นที่อำเภอหนองเสือจังหวัดปทุมธานีนะคะทำให้เสาไฟฟ้าโค่นล้มมากกว่า 30 ต้นบางส่วนเนี่ยโค่นทับรถยนต์และบ้านเรือนของประชาชนจนได้รับความเสียหายมีไฟฟ้าดับบริเวณกว้างนะคะเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยต้องปิดกั้นการจราจรชั่วคราวเพื่อให้เจ้าหน้าที่ของการไฟฟ้าเนี่ยได้ปฏิบัติหน้าที่อย่างสะดวกนะคะซึ่งจุดเกิดเหตุค่ะเกิดบริเวณถนนนะคะบางขันหนองเสือช่วงคลอง8มุ่งหน้าคลอง9หมู่4ตำบลบึงชำอ้ออำเภอหนองเสือจังหวัดปทุมธานีค่ะ หลังจากเกิดเหตุนะคะเจ้าหน้าที่ก็ได้รีบเข้าไปตรวจสอบเลยค่ะพบว่าที่เกิดเหตุนะคะมีร้านกลิ่นฟางบ้านเลขที่ 60/2 หมู่ที่ 4 ซึ่งเป็นร้านจำหน่ายพันไม้แล้วก็ฟางปุ๋ยหญ้าแล้วก็พบเสาไฟฟ้าโค่นใส่ต้นไม้แล้วก็รถยนต์ส่วนบุคคล ของเจ้าของร้านนะคะ ได้รับความเสียหายทั้งคันเลยค่ะ หลังคาร้านนะคะ เป็นกระเบื้องถูกลมพัดปลิวไปจำนวนมาก ขณะที่บนถนนนะคะ พบเสาไฟฟ้าหักโค่นกว่า 30 ต้นค่ะ ทับรถยนต์บรรทุกพ่วง รถยนต์นั่งส่วนบุคคลได้รับความเสียหายหลายคันเลยนะคะ โดยเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.หนองเสือค่ะ มีการปิดกั้นเส้นทางบางขันหนองเสือที่จะเดินทางผ่านคลองแอน89นะคะ ให้ประชาชนเลี่ยงไปใช้เส้นทางอื่น ก่อนที่จะทำให้รถยนต์นะคะ ติดขัดอย่างหนักเลยค่ะ แล้วก็เป็นเส้นทางหลักและไฟฟ้าส่องสว่างดับมืดเป็นบริเวณกว้างเลยนะคะ ทางด้านของนายปันตทัศน์ทับทิมเทศนะคะ อายุ 37 ปี เจ้าของร้านกลิ่นฟางเนี่ย เขาก็ได้บอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเวลาประมาณ 14 นาฬิกานะคะ โดยช่วงแรกเนี่ยเป็นเสียงฟ้าก่อน แล้วก็เกิดฝนตกหนัก แล้วเกิดลมแรงประมาณ 10 นาทีค่ะ จนทำให้เสาไฟฟ้านะคะ หักโค่นใส่บ้านของตนเองเนี่ย 3 ต้น ทับพันไม้รถยนต์ของตนเองและบ้านเรือนได้รับความเสียหาย และเสาไฟฟ้านะคะ โค่นล้มกว่า 30 ต้นค่ะ ยังทับรถยนต์และรถบรรทุกที่อยู่ระหว่างขับผ่านในเส้นทางดังกล่าวเนี่ย จนได้รับความเสียหายจำนวนมากค่ะ ทั้งนี้นะคะ เจ้าหน้าที่การไฟฟ้าได้เร่งสำรวจความเสียหาย แล้วก็เคลียร์สิ่งของที่เสียหายออกนอกเส้นทางเรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อนำเครื่องจักรกลและบุคคลเข้าทำการซ่อมแซมอย่างเร่งด่วน เพื่อให้พี่น้องประชาชนเนี่ยได้มีไฟฟ้าใช้และเปิดเส้นทางการจราจรได้อย่างรวดเร็วค่ะ ซึ่งเหตุการณ์นี้นะคะ ทางการไฟฟ้าแล้วก็เจ้าหน้าที่ทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะ ก็ได้เคลียร์พื้นที่เสร็จเรียบร้อยภายในเวลา 24 นาฬิกาของคืนวันนั้นเลยค่ะ เพื่อป้องกันอันตรายจากเหตุดังกล่าวขึ้นอีกนะคะ ทางหน่วยงานภาครัฐต่างๆค่ะ ก็ขอแนะนำการเรียนรู้และการรับมือพายุเพื่อลดเสี่ยงอันตรายกับบุคคลหรือว่าประชาชนทั่วไปนะคะ มีอะไรบ้าง ต้องทำอย่างไรบ้าง เรามาฟังกันนะคะ
ในช่วงฤดูฝนหลายพื้นที่ของประเทศไทย ได้รับผลกระทบจากพายุฝนฟ้าคะนอง และลมกระโชกแรงสร้างความเสียหายต่อทรัพย์สิน และก่อให้เกิดอันตรายต่อชีวิตกระทรวงมหาดไทย โดยกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย หรือปภ.จึงขอแนะนำวิธีการเตรียมตัวรับมือพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงที่อาจจะเกิดขึ้น เพื่อลดความเสี่ยงที่จะเกิดอันตรายจากสถานการณ์ดังกล่าวได้ ดังนี้วิธีเตรียมพร้อมรับมือ 1. ติดตามพยากรณ์อากาศ 2. ตรวสอบบ้านเรือนให้มั่นคงแข็งแรง 3. จัดเก็บสิ่งของที่ปลิวลมได้ในที่มิดชิด 4. ตัดแต่งกิ่งไม้และต้นไม้ที่เสี่ยงต่อการหักโค่น และ 5. พบเห็นเสาไฟฟ้าหรือป้ายโฆษณาไม่แข็งแรงให้รีบแจ้งเจ้าหน้าที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง วิธีปฏิบัติตนให้ปลอดภัย กรณีอยู่ในอาคาร 1. ไม่อยู่บริเวณดาดฟ้าหรือระเบียงเพราะอาจเสี่ยงถูกฟ้าผ่า 2. ปิดประตูและหน้าต่างให้มิดชิดป้องกันอันตรายจากพายุลมแรง และ 3. งดใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าโทรศัพท์มือถือป้องกันการถูกฟ้าผ่า วิธีปฏิบัติตนให้ปลอดภัย กรณีอยู่กลางแจ้ง 1. อยู่ให้ห่างจากสิ่งปลูกสร้างที่ไม่มั่นคงแข็งแรงป้องกันการถูกล้มทับ 2. ไม่อยู่ใกล้วัตถุที่เป็นสื่อนำไฟฟ้าซึ่งเสี่ยงต่อการถูกฟ้าผ่า และ 3. งดใช้เครื่องมือสื่อสารและอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ลดเสี่ยงการถูกฟ้าผ่า
ค่ะนอกจากนี้นะคะเรายังมีวิธีปฏิบัติหลังเกิดพายุสงบนะคะแล้วก็วิธีช่วยเหลือผู้ป่วยที่ได้รับบาดเจ็บจากฟ้าผ่ามาฝากกันด้วยค่ะมาฟังกันนะคะ
วิธีปฏิบัติหลังพายุสงบ 1. ตรวจสอบอาการบาดเจ็บของตัวเองและคนรอบข้าง หากมีผู้ได้รับอันตรายถึงชีวิต ให้โทรศัพท์ขอความช่วยเหลือทันที 2. หากตัวบ้านหรืออาคารที่ใช้หลบภัยได้รับความเสียหาย ให้อพยพออกจากสถานที่ดังกล่าว พร้อมกับแจ้งไปยังเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องให้เข้ามาตรวจสอบ โดยในระหว่างนี้ไม่ควรกลับเข้าไปยังอาคารดังกล่าวจนกว่าทางการจะประกาศรับรองความปลอดภัย วิธีช่วยเหลือผู้ป่วยที่ได้รับบาดเจ็บจากฟ้าผ่า 1. หากมีผู้ได้รับบาดเจ็บ ให้เคลื่อนย้ายผู้ป่วยออกจากสถานที่เกิดเหตุก่อนฟ้าผ่าซ้ำลงมาที่เดิม โดยผู้ช่วยสามารถสัมผัสร่างกายผู้ป่วยได้ทันที เนื่องจากผู้ป่วยที่โดนฟ้าผ่าจะไม่มีกระแสไฟฟ้าหลงเหลืออยู่ในตัวต่างจากผู้ป่วยที่โดนไฟฟ้าช็อต 2. ผายปอดโดยการเป่าปากสลับกับนวดหัวใจก่อนนำผู้ป่วยส่งโรงพยาบาลต่อไป
ค่ะจบลงแล้วนะคะกับสาระความรู้ในวันนี้นะคะ คราวหน้านะคะเรามีสาระอะไรดีมาฝาก ขอให้ติดตามรับฟังกันด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe สื่อออนไลน์ของสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดปทุมธานีทุกช่องทางด้วยนะคะ ตอนนี้นะคะเรามีทั้ง Facebook เว็บไซต์ YouTube และ TikTok ด้วยค่ะ อย่าลืมกดติดตามกันเยอะๆนะคะ และวันนี้นะคะชยาภาขอลาไปก่อน วันนี้สวัสดีค่ะ